สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนุกพ่อบ้านเกมเมอร์ฮะวันนี้จะมาอยู่กับซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ มีเงิน สี่สิบสอง point นะฮะ วันนี้แผนที่จัดก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับผมมาดูเกมบุกกันไม่บุกเลยนะไม่บุกกันสักขีดเลยนะครับผม ตั้งมั่วๆไปก่อนฮะแล้วก็เกมรับครับไอ้ห้าตัวหลังเนี่ย รับเต็มที่นะครับแล้วก็ส่วนไอ้ห้าตัวหน้าเนี่ยปล่อยมันครับไปอย่างนี้เลยมาโอเคเดี๋ยวจัดแผนแบบอย่างนี้ก่อนแล้วกัน มันจะได้เปิดโหม่งไหมเนี่ย <laughs> มีอิบราด้วยฮะ อิบราฮิโมวิชอ่ะไปนั่งพักข้างสนามก่อนแล้วกันนะ ผมจะใช้เป็นลูก้าโทนี่ฮะ เอ่อไหนดูทีมเขาหน่อยสิ สี่สี่สองอะฮะ สี่สี่สอง แบบมี ซี ดี เอ็ม ใช่ไหม ซี ดี เอ็ม หนึ่งตัวครับ ซี ดี เอ็ม หนึ่งตัวนะฮะ อ่า อาร์ ซี เอ็ม แอล ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม แล้วก็ต่อด้วยอ๋อหน้าเป้าสองตัวครับทีมนี้จะไม่มีปีกนะฮะเขาสงสัยเขาจะเน้นเจาะกลางครับผมมาดูกันว่าไอ้แผนที่ผมตั้งเนี่ยมันจะกันกลางได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวต้องมาดูกันฮะ ขอใส่สีขาวแล้วกัน จะแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์นะฮะแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลนั่นเอง มา ก็เอ่อ ลีกอังกฤษ ใกล้จะเริ่มเตะแล้วนะฮะพรีเมียร์ลีกใกล้จะเริ่มเตะแล้วครับก็เดี๋ยวจะได้ดูฟอร์มของลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวจะได้ดูฟอร์มของซาร่าแล้วฮะ ก็จะดูกันว่าเมื่อมาอยู่ลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงอีท่าไหนนะครับผม มา โอเคพ่อบ้านเกมเมอร์จะบุกจาก ขวาไปซ้ายนะฮะบอลอยู่ที่ปอป็อกบาครับแทงมาให้ที่เฟอร์นันโดตอเรสครับตอเรสปีอะไรไม่รู้ไม่ได้ดูนะโอ้โหแล้วก็หลุดมาอย่างนี้งานเข้าไหมโอ้โห บุฟฟอนครับผมยังไวฮะ วิ่งเข้าไปประกบก่อนพวกเลยอ่ะ จังหวะนี้ครับโยนเข้ามาแล้วเมเตอร์แซกครับ อ่ะโอเคโรนัลโดโหม่งให้โรนัลโดนะฮะแล้วก็พยายามเบียดไปครับอ่ะโอเคมา ส่งบอลใจเย็นๆครับมาที่เซจิโอรามอสฮะ รามอสว่าไงดี มันเยอะจ่ายไปที่ป็อกบาแล้วกันป็อกบาจ่ายต่อมาที่แพทริกวิเอราไปต่อที่ลูก้าโทนี่ฮะฝากหน่อยแล้วกันมาวิเอราไม่ได้ครับวิเอราโดนวิเอรานะฮะป็อกบาจ่ายมาให้วิเอราแล้วก็วิเอราจ่ายไปให้ป็อกบาอีกทีนึงอะไรเยอะแยะวะเนี่ยอ้าวลูก้าโทนี่จ่ายไปที่กาก้าครับไอ้นั่นมาครับฟ้องเดบัวฮะไอ้นั่นมานะ <laughs> จ่ายไปที่วิเอราครับพลิกมาทางนี้อ่าโอเค ไปลูก้าโทนี่ เรียบร้อยมากโอ้โหนั่นยิงใช่ไหมจาน สงสัยโดนสกัดครับอ่านั่นไงโดนสกัดจริงๆด้วยครับผมจะใช้เป็นโรนัลโดแล้วกันโรนัลโดจะเป็นคนเปิดครับจังหวะนี้ก็โยนเข้าไปฮะบอลมาที่โทนี่เรียบร้อยมากโอ้โหกูตัวฮะ ทำไมถึงมีกูตัวล่ะเป็นลิเวอร์เป็นลิเวอร์พูลไม่ใช่เหรออ่ะ เปเป้ครับจ่ายมาที่คิเอลินี่คืนไปที่เปเป้ครั้งหนึ่งมาต่อที่เซจิโอรามอสครับโรนัลโดอ่ะ fake shot มา พลิกมาพลิกมาหาเขาทำไมวะเนี่ยก็มันก็หลุดไปโล่งๆแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> เออนะทำไปได้ผมพ็อกบาครับไหลมาเปเป้เขาวิ่งเข้ามาก่อนโอ้ยเล่นดีเว้ย เปเป้สิบเอ่อสิบ U สิบ ดับเบิลยู ซี มาจากไหนสิบ U นะฮะเปเป้สิบ U เอ้าโรนัลโดจังหวะนี้ ผมน่ะหลอนนี่เขาก็หลอนเหมือนกันครับคืนมาที่พ็อกบาครับไปต่อที่โรนัลโดครับบุกข้างไม่ได้เลยวะมา เซจิโอรามอส มาจ่ายไปที่แพทริกวิเอรารามอสอีกครั้งหนึ่งล็อกมาทางนี้ฮะ แล้วไงต่อพ็อกบาไปทางนู้นอ่ะจ่ายไปจ่ายไป มาอีกทีหนึ่งสิไม่ได้ครับติดวิเอราฮะแล้วก็วิเอราผมไม่ได้บอกให้โอ้โหตักข้ามมาอย่างนี้ เฟอร์นันโดตอเรสครับ อ่ะเมเตอร์แซกเคลียร์มาได้ป็อกบา มงมาให้รามอสว่าไงดี ยังไงดีแพทริกวิเอราจ่ายไปที่กาก้าแต่ไม่ได้ฮะ กลางเขาแน่นนะผมจะเล่นยังไงดีเกมนี้ สงสัยจะต้องเอ่อ ผมจะต้องตั้งกลางมาอีกสักหน่อยเอากลางมาสู้กันนะ อ้าวโหตอเรสโยนมาที่ จอร์ดี้อาบาโยนมาแล้วก็ฮิเอลินี่มงไปให้คาริมเบนเซม่าครับเบนเซม่ามงให้เซจิโอรามอสนะแต่ว่ารามอสเนี่ยมันดันมาอยู่ทีมผมอะสิ <laughs> ป็อกบาจ่ายที่กาก้าครับฝากลูกาโทนี่แล้วก็แทงครับจังหวะนี้กาก้าโอ้โหหลุดแล้วฮะกระชากไปหนึ่งทีครับแล้วก็ยังไงดียิงเสาแรกเลยแกโอ้โหติดกูตัวฮะ มันควรจะเข้านะลูกเมื่อกี้ ดูดิไม่ดูอีกอ้าว มาผมมีเท้าซ้ายไปเปิดไหมเนี่ย เท้าซ้ายผมเป็นฟรองเดบัวนะฮะเดบัวครับโยนเข้าไปอ่ะจังหวะนี้ลูกาโทนี่ได้โมงนะอือฟาวจาน ผมว่ามันฟาวนะผมว่ามันฟาวแพทริกวิเอร่าครับ ดึงมาทางนี้แล้วก็ซัดเสาไกลติดอาราบาบอลมาอยู่ตรงนี้อีกทีนึงไม่ได้ครับวิเอร่าจ่ายต่อที่วีดาวีดามาเบนเซม่าตอเรสอ่ะเมเตอร์แซกแย่งบอลไว้ได้ครับแล้วก็เมเตอร์แซกโดนตอเรสคว้าออกไปฮะงานมาแล้วไปเป้จังหวะนี้ถ้าผมวิ่งออกไปไอ้นี่มันจะว่างอ่ะ โอ้โหวีดา อย่าหลอกกันอย่างนั้นสิงานเข้าไหมเนี่ยคาริมเบนเซม่าตัดสินใจเคลียร์ให้นะฮะโอ้โหเห็นว่ากองหลังผมยืนไม่พร้อมครับก็เลยเคลียร์ให้ไปจังหวะนี้ บุฟฟอนไปที่เซจิโอรามอสรามอสจ่ายมาที่โรนัลโดป็อกบาโรนัลโดอีกทีนึงมาจังหวะนี้แหละได้ขึ้นแล้วป็อกบาโรนัลโดไม่วิ่งว่ะโทนี่จ่ายที่ป็อกบาว่ะไปต่อที่โรนัลโดครับไหลๆมาอย่างนี้แล้วก็ โยนไปไม่ได้ฮะลูกาโทนี่ จ่ายมากาก้า ล็อกมาทางนี้แล้วก็โอ้โหอย่างงามไม่ได้ยิงอีก น่าเสียดาย โรนัลโดครับโยนมาอย่างนี้คาริมเบนเซม่าว่าไง โอเคครับผมกรรมการเป่าหมดเวลาสี่สิบห้านาทีนะฮะ โอ้มันช่าง มันช่างได้ลุ้นอะไรอย่างนี้ เนาะมันควรจะยิงเข้าแต่มันไม่เข้าวะล็อกบาร์ครับจ่ายไปที่วิเอราวิเอราไปที่กาก้าอีกทีหนึ่งผมว่าจะเปลี่ยนแผนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงขอผมพอสจัดนักเตะใหม่ก่อนแล้วกัน มันบุกไม่ได้อะ โยกกาก้ามาไว้ทางนี้เลยแล้วกัน ไอ้อย่างนี้มันยืนโอเคแล้วผมว่านะ อ่ะ อัดทางด้านขวาครับไหนๆก็จะขึ้นฝั่งขวาละมาเป็น อาร์ เอ เอ็ม ก็ได้มากาก้าเออเอายืนอย่างนี้มา จัดไปน่าจะได้ น่าจะดีขึ้นฮะน่าจะดีขึ้น เมเตอร์แซกครับจ่ายไปที่ป็อกบาป็อกบาไหลไปที่เซจิโอรามอสโรนัลโดฝากมาอย่างนี้วีดาวยืนขวางไว้ได้ฮะ อ่ะมา จังหวะนี้ป็อกบาอย่าหลอกนะ โรนัลโดครับคิเอลลินี่ไม่ทันวะ เดบัวเดบัวป็อกบาสวยงามครับสไลด์อย่างนี้แล้วก็โอ้ยโยนมาทำไมเนี่ย ลูก้าโทนี่ฝากไปกาก้าครับกาก้าโรนัลโดอาราบามาอีกแล้วฮะคาริมเบนเซม่าโอ้โหโดนแตะลอดอะป็อกบาอย่าเล่นท่าเยอะนะ กาก้าครับโรนัลโดโล่งว่ะวิ่งวิ่งวิ่งหน่อยโรนัลโดไม่ได้ฮะ จังหวะนี้คล้องมาทำไมเนี่ยอ้าวไปให้ลูก้าโทนี่ครับกาก้าอีกทีนึง วิ่งไปเองแล้วกัน จังหวะนี้เอาไงดีเอาจ่ายแทงไปโรนัลโดจังหวะนี้ล่ะแล้วก็เปิดเข้าไปวิดีเอร่าเรียบร้อยเปิดโหม่งโกงสุดๆนะ <laughs> วิดีเอร่านะฮะวิเอร่านะครับผมมันคือยังไงล่ะคือผมจะเปิดไปให้โทนี่ไง แล้วมันก็เออมันก็เลยงงๆฮะ <laughs> มาพ่อบ้านเกมเมอร์ออกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมรอบนี้เสียงไมค์มันจะดังเกินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมตั้งตำแหน่งใหม่อีกแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพอใจอะไรในของเดิมๆอ่ะ <laughs> โอ้โหตอเรสโอ้โหยายาคิเอลลินี่จ่ายต่อที่ป็อกบาครับป็อกบาว่ายังไงดีไอ้นั่นวิ่งขอไปแล้วอ่ะเอาโยนเลยแล้วกันกาก้าน่าจะถึงนะเตียโกซิลวาครับโมงคืนไปที่กูตัวฮะกูตัวขว้างออกมาไวๆถึงจอร์ดี้อัลบาครับจ่ายต่อไปที่โรนัลโดมาที่เฟอร์นันโดตอเรสอาบ็อกบาดักบอลได้ครับ เมเตอร์แซกจ่ายไปที่เซจิโอรามอสนะฮะ รามอสว่าไงอ้าวจ่ายไปโรนัลโดฝากหน่อยกาก้า กาก้าฝากแล้วคืนไม่ได้ครับ ไม่ได้อะเอ้างานเข้ามาไวเหลือเกินเดียโกซิลวาตัวนี้ อันตูโรวีดาวครับจ่ายมาที่คาริมเบนเซม่านะฮะโอ้โหหลอก เบนเซม่าแน่นอนเซจิโอรามอสต้องวิ่งประกบไปครับยังไงอ่าล็อกกลับหลังผมก็รู้นะว่าเขาจะกลับหลังโอ้โหเปเป้ขายาวฮะ ป็อกบาจ่ายมาที่กาก้าทูลูกาโทนี่จะเป็นทูนี่อีกแล้ว <laughs> เซจิโอรามอสครับผมดีดไปอย่างนี้โอ้โหโรนัลโดมาแล้วฮะ จังหวะนี้เป็นยังไงดีอ่ะ ใช้ท่าโรนัลโดนี่แหละอีกทีหนึ่งสิไม่ได้ครับเตียโกซิลวามาเคลียร์บอลทิ้งออกไปก่อนนะฮะ ผมขอเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกันมาจังหวะนี้นะ เดี๋ยวให้ผมเปลี่ยนตัวสักนิดนะ ผมจะเอา ใครยังไงดีวะรุยคอสตาครับมายืนแทนโรนัลโดแพทริกวิเอรานี่ผมจะใช้เป็นวิเซลฮะแล้วก็โรแบร์ปิแลสจะไปยืนแทนป็อกบาแล้วกันนะอย่างนี้ แล้วก็ขยับมันขึ้นมา เป็น อาร์ เอ เอ็ม ก็ได้มาเอออ่ะอ่ะไปมั่วหมดแล้วแผนผมจังหวะนี้อ่ะ ยังไงเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม มาเปลี่ยนทีละสามฮะ โอเคปีแรด ทุ่มไปให้ที่เซจิโอรามอสดึงกลับมาครับ ปีแรดอีกทีนึงฝากไปที่รุยคอสตาครับจังหวะนี้ต้องโยนละติดฮะ ผมผมสังเกตได้ว่าสัญญาณไมค์ผมมันคลิปนะฮะยังไงต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ผมใช้เสียงดังเกินไปนะฮะเป็นวิเซลอะ ใช้เป็นกาก้าแล้วกันเออตัวเปิดมันต้องกาก้าสิอ่ะโยนเข้าไปประมาณนี้ แล้วก็ยังไงวิเซลอยู่ข้างหลังไม่ได้โมงโทนี่เรียบร้อยไหมโอ้โหเล่นท่ายากครับลูกาโทนี่โมงคืนไปให้ไปแรดวิเอร่างานเข้าแล้วผมทีนี้ คาริมเบนเซม่าครับจะล็อกไหม โอ้โหแล้วก็เบนเซม่าเกือบโล่งนะ ตรงนี้โล่งว่ะงานมา ป็อกบาครับป็อกบา easy โอเคฟรองเดบัวครับโยนยาวๆไปแล้วก็โทนี่โมงฝากได้ไหมฝากไปมันฝากผิดคนนะมันวิเอร่าอีกทีมนึง คาริมเบนเซม่าจะล็อกไหมไม่ล็อกฮะอ้าวตอเรส วิเซลวิ่งไม่ทันอีกเหรอ ป็อกบาป็อกบาว่าไงข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีฮะ อือโคตรโล่งเลยงานเข้าเรียบร้อยครับผมโดนไปฮะ คิเอลลินี่ถึงกับทุบพื้นฮะ อะไรกันเนี่ยพวกมึงทำอะไรกันเนี่ยอะไรประมาณนี้ฮะ วิเซลครับผมวิ่งไปดีใจแล้วก็ <laughs> สงสัยได้ต่อกันที่ extra time แน่นอนท่านผู้ชมมา โอ้โหยิงผ่านมือไปเลยอะ รุยคอสตาฝากไปริคาโดกาก้ามาต่อที่ปีแรดครับแล้วก็กรรมการก็เป่าหมดเวลา เก้าสิบ นาทีมาว่ากันใหม่ที่ extra time นะฮะ คาริมเบนเซม่าครับคล้องบอลมาโอ้โห ขวาแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้วขวากาก้างานเข้า โดนไปยังไวครับผม บุฟฟอนผมยังไวอยู่นะ มา ฟองเดบัว ต้องโบงทิ้งอ่ะวิเซลโอ้โหแล้วทำไมไปเคลียร์ให้เขาอีท่านั้น เดบัวมาฮะ อาราบาจ่ายไปที่จอร์ดี้อัลบาอ้าวโอเค เอาบาทำออกไปนะฮะ มา บุฟฟอนครับผมจังหวะนี้โยนไป ลูกาโทนี่ต้องโมงกลับคืนมาให้เพื่อนครับแล้วก็โอเคบอลมาที่ปีแรดฮะ อ่ะล็อกมาทางนี้ ไปแล้วครับจังหวะนี้รุยคอสตาต้องวิ่งยาวๆฮะ ดึงมาไว้ก่อนแล้วกันอ่ะ ทำไมถึงจ่ายไปให้ลูกาโทนี่วะทั้งๆที่กาก้าอยู่ตรงนี้น่าจะจ่ายให้กาก้านะบ็อกบาเอาบอลมาครับตอเรสฝากมาแต่ว่าฝากไม่ถึงเพื่อนนะฮะ อ่ะตากไปครับรุยคอสตาจังหวะนี้นายต้องวิ่งทันนะ ดึงกลับหลังมาก่อนแล้วกันไปต่อทางนี้โอเคโคตรสวยเลยจังหวะนี้เปิดเข้ามาครับเซจิโอรามอสไม่ได้โมงครับวิเซลโมงมาให้ลูกาโทนี่พลิกมาทางนี้แล้วก็ ผมน่าจะยิงเลยเนาะ พลาดพลาดโอเคครับผมยังไงมาต่อกันที่ Extra Time ครึ่งหลังนะฮะ พ่อบ้านเกมเมอร์จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับบอลอยู่ที่กาก้าครับจังหวะนี้ จ่ายไปที่ปีแรดครับโรแบร์ปีแรดว่าไงไม่ได้ครับโอ้โหวิเซลมาเข้าบอลถึงลูกถึงคนครับผมปีแรดหน้าขมำ ไปกับย่านะฮะ ลูก้าโทนี่ฝากมาที่กาก้าครับเอาไงดีผม ฝากเซจิโอรามอสอ่ะไปที่โอเคปีแรดได้บอลฮะ พลิกมาป๊อกบาปีแรดไวเว้ยปีแรดวิ่งไวจ่ายมาที่รุยคอสตาไปต่อที่กาก้าครับแล้วก็อ่าล็อกล็อก รุยคอสตาว่าไงดึงมาทางนี้ไม่ได้ครับฝั่งนี้ก็มีคนอ่ะ มาผมได้เตะมุมนะฮะลูกนี้ โอเคผมได้เตะมุมว่ะ เอาไงดีใช้กาก้านี่แหละมาผมต้องได้สักลูกแหละอ่ะเปิดไปเบาๆครับแล้วก็โรแบร์ปิลัสมงไม่ถึงครับฟานิเซอรอยใช่ไหมน่ะ หรือมันตัวอะไรลอยๆเหมือนกันวิเอร่าเอาละจังหวะนี้เขาจะบุกมาแล้วครับ เฟอร์นันโดตอเรสจ่ายมาให้ที่คาริมเบนเซม่าวิเอร่าโดนเมเตอร์แซกตัดบอลไปได้นะครับรุยคอสตาอ้าวจังหวะนี้แทงยาวๆไปครับโรแบร์ปิแลสฮะ ปิแลสวิ่งมาแล้วก็โยนยาวๆไปโอ้โหนั่นมันอะไรกันนี่ <laughs> พอดีผมตั้งเปิดบอลเป็น ปานกลางนะครับมันก็เลยบังคับน้ำหนักไม่ค่อยได้เท่าไหร่ปีแลสครับจะยังไงดี ปีแลสว่าไงดี ดึงเข้ามาข้างในแล้วกันอ่ะวิเซลวิเซลว่าไงวิเซลจ่ายถึงไหมถึงครับถึงโทนี่ฮะแล้วก็หลอกไม่ได้ครับโทนี่ฟาวไม่เป่าอะไรไม่เป่าสักหน่อยเหรอจาน โอ้โหงานจะมานะเนี่ย อ่ะโอ้โหผมสุดท้ายก็ต้องมาเจอจุดโทษครับจุดโทษอีกแล้วฮะไม่ได้เตะมานานนะครับจุดโทษเนี่ย มาเดี๋ยวมาดูกันหน่อย โอเคอันตูโรวีดาวจะยิงไปทางไหนเอ่ยผมว่าซ้ายอ่ะโอ้โหแล้วเขาก็ยิงไปขวานะครับโดนไปครับลูกนี้ ริคาโดกาก้าครับเมื่อกี้เขาไปขวาใช่ไหมเขาจะไม่มีทางโดดไปขวาอีกแน่นอนฮะคอยดูผมฮะ เต็มหลอดครับกาก้าจังหวะนี้แหละ นั่นไงเห็นไหม มันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งฮะนั่นไงนั่นไงไม่ใช่หรอกความจริงผมก็มัวเอาแหละเฟอร์นันโดตอเรสครับถ้าผมขยับอย่างนี้เขายิงกลางแน่นอนฮะ นั่นไงเห็นไหมฮะโอ้โหนี่มันพ่อบ้านเซียนจุดโทษครับ นะเออ วิเซล ถ้ายิงไปขวาเขาจะโดดไปขวาแน่นอนลูกเนี้ยผมต้องยิงไปซ้ายครับวิเซลเต็มหลอดฮะถ้าวิเซลไม่ยิงออกเองก็โชคดีไปโอ้เขาโดดไปซ้ายไว้แต่โชคดีที่มันลอดขาไปนะ <laughs> เออมาคาริมเบนเซม่าครับขวาแน่นอนไม่ได้ครับนั่นมันซ้ายฮะ เอายังไงดีล่ะผมฟรองเดบัวครับซ้ายต่อแล้วกันเนาะโอเคเกือบเต็มหลอดว่ะงานเข้าแน่เลยถ้าเขาอ่ายังได้ครับถ้าเขาพุ่งมาถูกทางเนี่ยผมโดนแน่ๆฮะลูกเมื่อกี้ โรนัลโดครับเอายังไงดีผมโยกอีกสักทีนึงแล้วกัน ถ้าเขาไม่เข็ดเขาจะยิงกลางครับซึ่งผมก็จะยืนกลางนี่แหละไม่ได้ฮะ เช็ดคานเข้าไปเลยนะเมื่อกี้ ลูก้าโทนี่ครับต้องยิงขวาฮะจังหวะนี้อ่ะเต็มหลอดครับลูก้าโทนี่ แล้วก็เรียบร้อยไปฮะ มาลุ้นกันว่าลูกนี้จะยังไงฮะ ลูกนี้อาราบาครับผมว่ายังไงเขายิงขวาแน่นอน นั่นไงเรียบร้อยครับผมชนะไปนะฮะ สุดยอดครับผมเห็นไหมผมบอกแล้วว่าพ่อบ้านเนี่ยสายจุดโทษนะฮะ <laughs> โอเคยังไงผมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel พ่อบ้านเกมเมอร์ไว้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของ คุณผู้ชมด้วยนะครับอ่ะมันนึกคำมันก็ติดเนาะวันนี้ อ่ะยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเกมเมอร์ ไปก่อนละครับสวัสดีครับผม